สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมมาอยู่ที่เกาะใหญ่แกรนด์แคนยอนสงขลานะครับ ไม่มีคนเลยนะครับ มีแต่ผมนะครับ น่าจะเป็นวันพฤหัสด้วยนะครับ ผมว่าถ้า คนน่าจะเยอะเสาร์อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้น ตรงนู้นนะครับ เป็น กำลังสร้าง เป็นเขากำลังก่อสร้างนี่ผมพาไปดูนะว่าเขากำลังสร้างอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยว ไปไกลนี่นะครับ สวยมากนะครับ แต่น้ำ มันไม่มีนะครับ ปกติผมดูจากรูปนะครับไอ้รถไอ้เขาเรียกอะไรวะเรือเป็ดเนี่ยเขาจะวิ่งได้นะครับนี่น้ำไม่มีเลยนะครับฝั่งนี้ที่ว่าฝั่งนี้จะมีน้ำหน่อยหนึ่งนะครับเนี่ย นู่นก็เขากำลังสร้างนะครับ นี่เขาก็กำลังสร้างนะครับ ผมพาไปดูใกล้ๆนะครับว่าเขาสร้างอะไร
ครับมันหน้าตาเหมือนสไลเดอร์นะครับสระน้ำโอ้ใช่เลยนะครับเนี่ยสไลเดอร์สระน้ำนะครับ ก็เขากำลังสร้างอยู่นะครับ
ตรงนี้เขาจะสร้างสระน้ำนะครับ สระน้ำมีสไลเดอร์นะครับนี่ ดูนี่เร็วๆนี้ ได้เจอกัน เดี๋ยว ผมจะพาไปดูทางนู้น นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนนั้นนะครับ นะ จะไปดู ว่าข้างบนเป็นยังไงนะครับ นี่ ถึงแล้วข้างบนนะครับนี่สุดได้แค่นี้นะครับเขากันไว้นะครับ นี่เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับรอบๆโอ้ นี่ครับ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิวจากด้านบนนะครับ อยู่ตรงนี้ก็จะเห็นหมดเลยนะครับ เห็นวิวหมดเลย
เดี๋ยวว่าจะเข้า ที่ ตัวเมืองสงขลานะครับ ไปดูไม่รู้แหละเดี๋ยวเข้าไปก่อน เจออะไรก็ค่อยแวะนะครับ คืนนี้นะครับผมอยู่ที่ สวนสาธารณะเมืองสงขลานะครับ ก็ ว่าจะมาดูบรรยากาศแถวนี้นะครับ แล้วก็หาของกิน นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นที่ลานจอดรถนะครับ นี่ นู่นนะครับ เดี๋ยวจะไปหาของกิน นู่นนะครับ นี่ มีร้านขายโรตีกรอบ ฝั่งนู้นก็มีอีกเยอะนะครับคนขาย นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ โรตีกรอบอันนึงนะครับโรตีใส่ไข่อันนึงนะครับ40 บาท แล้วก็น้ำขวดละ10 บาทนะครับ ธรรมดาปกตินะครับเดี๋ยวผมจะไปกินด้านหลังนู้นนะครับ เป็นที่นั่งริมทะเลนะครับนู้นเป็นที่นั่งเดี๋ยวผมจะไปกินตรงนู้นนะครับ ครับเดี๋ยวเรา จะไปกิน ที่ ริมทะเลนะครับริมทะเล นี่น่าจะเป็น หาดสมิลา เฮ้ยมีสุนัขด้วยควาย เราไปนั่ง มีคนอยู่ ลมแรงนะครับ นี่ตรงนู้นก็มีคนอยู่ด้วย โอ้ย เนี่ย มากินโรตีริมชายหาดไม่รู้มาเพื่ออะไรนะครับ <laughs> จริงๆกินบนเก้าอี้ข้างบนนู้นก็ได้นะครับ <laughs> หลายคนนะฮะ เดี๋ยวแกะก่อนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อร่อยใช้ได้นะครับ ในคนที่ขายนั้นเป็นคนสามจังหวัดนะครับ คุยภาษาสามจังหวัดได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ผมไม่ได้ถามว่าคนที่ไหนปัตตานียะลาหรือนราธิวาสนะครับไม่ได้ถาม ครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับก็คงจะพอแค่นี้นะครับก็คงจะไปหาที่พักนอนนะครับพรุ่งนี้ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนอาจจะไปหาดใหญ่หรือไม่ก็วนในสงขลานี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมเหมือนเดิมนะครับบ๊ายบาย